สวัสดีครับน้าวิมนะครับ วันนี้ จะมา รีวิวอ่าง บ่อปลาไหลของน้าวิมให้ดูว่า อ่างที่ทำอยู่เนี่ย มีเพื่อนๆถามมาว่าทำไมถึงทำอ่างแบบนี้อยากรู้ว่างั้น ตอนนี้ น้าวิมก็เองก็ยังไม่เคยทำอ่างปลาไหลเนาะแต่ว่า โอกาสข้างหน้าอาจจะทำให้สวยนะครับอาจจะทำให้สวย เพราะว่านี่มันคือการเริ่มต้น เดี๋ยวจะพาไปดูทำไมถึงทำโครงการปลาไหล ทำโครงปลาไหล เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ว่า อ่างปลาไหลของน้าวิม น้าวิมจะทำให้ ให้ปลาไหลนี่ ใกล้เคียงธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ น้าวิมมาเลี้ยงปลาไหลเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่า ถ้าเราไปเลี้ยง อย่างอื่นเนี่ยต้นทุนมันสูง ต้นทุนมันสูง น้าวิมก็เลย มาเลี้ยงปลาไหลต้นทุนมัน เท่าที่ ดูเพื่อนๆเลี้ยงนี่ต้นทุนต่ำนะต้นทุนต่ำ แต่บางคนก็อาจจะกลัวเนาะ <laughs> ก็เลยจับอยู่ในโครงการของไร่ ของของไร่สุวิระกรีนเขาแล้วตอนนี้ก็ไปดูซะหน่อยเนาะ น้าวิมก็ วิดีโอมันอาจจะ สะดุดมั่งนิดๆหน่อยนะครับ สะดุดมั่งนิดๆหน่อย ดูกัน ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ฉาบนะครับแต่โครงการจะฉาบมีอยู่นะครับตกแต่งให้ดูสวยสดงดงามมีอยู่นะครับ ขอบด้านนอกเนี่ยนะครับอ่างตรงนี้ก็ยาวประมาณ ยาวประมาณแปดเมตร กว้างก็ประมาณ อขอบในก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ อันนี้ ในนี้นะครับ นาวิมก็ได้เอาหยวกกล้วย หยวกกล้วยแล้วขอนผุ ขอนผุผุ นะครับเนี่ยขอนผุผุ เป็นต้นมะพร้าวผุ แล้วก็ เอา เอาฟางเอาฟางเข้าลง เอาฟางเข้าลงแล้วก็เอาดินทราย ดินทรายลงนะครับแล้วก็ มีดินเหนียวมั่งปนมั่งนะครับแล้วก็ เอาขี้วัวมา ขี้วัวมา มาหมักแล้วก็เอา วัชพืช มาปลูกนะครับ มีผักบุ้ง ตอนนี้อยู่ระหว่าง กำลังเริ่มต้นอยู่นะครับ น้ำนี่ก็ เอาสาหร่ายมาใส่ อ๋อมีเพื่อนๆถามนะครับว่าปล่อยเวิ้งน้ำไว้ทำเพื่ออะไรนะครับ เวิ้งน้ำตรงนี้ปล่อยไว้นะครับ เพื่อว่าจะดูความความสะอาดของน้ำด้วย แล้วก็อีกอย่างก็ จะทำ จะทำที่ดักนะครับ มาจุ่มลงตรงนี้ เดี๋ยวถ้าผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับ มาถ่ายให้ดู ที่ดัก จะเป็นที่ดักปลาไหลนะครับ อ่างอันนี้ มีแค่หลายคนนะครับ ก็ สงสัยว่าทำไมใส่ดินใส่วัสดุ วัชพืชหรือสิ่งของเยอะจัง อ่างปลาไหลนี้ส่วนอ่างปลาไหลนี้ก็ จะทำดิน ทำดินเน่า นะครับทำดินหมักดินไว้ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับ จะหมักดินไว้สักเดือนหนึ่ง ต่อไปก็ถ้าถ้าพูดถึงว่า พ่อพันธุ์แม่ลูกมันก็จะอยู่ในนี้นะครับตัวเล็กๆมันก็จะได้หลบตัวใหญ่ๆเพราะตัวใหญ่มันก็ กินตัวเล็กเหมือนกัน ปลาไหลออมสินผมจะไปได้ระดับไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คงจะมีมาให้ชมอยู่เรื่อยๆเนาะ จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ